เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ร่วมใจถวายความจงรักภักดี ด้วยการจัดถวายพระพรชัยมงคล มีกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน เก้า รูป และจัดพิธีถวายพระพร นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์จินตนาศรีสารคาม ถวายพานพุ่มเงิน พานพุ่มทอง และเปิดกรวยถวายเป็นสักการะ และกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ในนามคณะครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ